แล้วคนแถวนี้มีปัญหาอะไรน้อง
รถที่มันผิดกฎหมายเนี่ยครับรับตรงไหนก็ไม่ได้ถือว่าผิดกฎหมายทั้งหมดนะครับรถที่มาให้บริการต้องเป็นป้ายเหลืองเท่านั้น
วินทุกวินมีป้ายขาวหมดพวกคุณยังไม่จัดการของพวกคุณเลยทำไมต้องมาจัดการกับองค์กรอื่นด้วย
พ่อก็ออกจากบ้านขับซาเล้งพ่วงข้างแล้วก็ใส่ต้นไม้ไปตามปกติ ออกมาจากบ้านเวลาประมาณตีห้าสี่สิบห้าถึงตีห้าห้าสิบค่ะช่วงเวลาที่เกิดเหตุก็คือจะอยู่ตรงนี้เลยเขาก็ขับรถมาตรงไหลทางอะค่ะฝั่งซ้ายมือนะคะแล้วทีเนี้ยทางรถของคู่กรณีเขาขับตามหลังมาด้วยความเร็วแล้วเขาก็ชนเลย
ความเร็วของรถเนี่ยฮะโอ้โหมันเร็วมากคุณผู้ชมครับแล้วดูจุดนี้นะฮะโอ้โหนี่ชนนะลุงกระเด็นมาอยู่ตรงนู้นคุณผู้ชมครับนี่เราเบลอไว้นะฮะชนจากด้านหลังนะครับ
ตอนนั้นที่ชนแล้วเนี่ยคือเขาบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะก็คือกะโหลกศีรษะแตก ถึงสมอง อวัยวะภายในคือปอดฉีกตับแตกซี่โครงหักแล้วอีกแค่ครึ่งชั่วโมงหนูจะถึงโรงพยาบาลอยู่แล้ว พ่อก็ก็เสียชีวิตก่อน
เขาเป็นปลัดใช่ไหมยืนยันใช่ไหม
ปลัดนะคะอยู่ในอำเภอเมืองกาญเนี่ยนะคะ
ในวันที่จัดงานศพคุณพ่อเขาไม่ไปเหรอ
ไม่ไปค่ะ
ไม่ไปแล้ว
ส่งตัวแทนมา
ทั้งสามวันเลย
เรารู้ได้ไงว่าปลัดเมา
ก็คือมีพลเมืองดีนะคะเขาถ่ายรูปเอาไว้ค่ะก็มีรูปภาพขวดเหล้าค่ะตั้งตั้งอยู่ที่ข้างๆคนขับ
นี่ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่รูปนี้เลย
เป็น
คนเมาขับรถชนเราประกันก็ต้องรับผิดชอบ เพราะหน้าที่รับผิดชอบต่อบุคคลภายนอกส่วนประกันจะไปไล่เบี้ยวกับคนเอาประกันนั่นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของเขา ส่วนประกันภาคสมัครใจไอ้ภาคบังคับห้าแสนต้องได้แต่เบื้องต้น สามหมื่น รักษาพยาบาลก่อนปลงศพ สามหมื่นห้าพัน อันนี้ต้องได้ถูกผิดแล้วไงก็ได้ห้าแสนจัดให้เต็มแต่เวลาประกันเวลาไปพูดประชาชนไม่รู้กฎหมายเมื่อกี้ รับเคสนี้ด้วยเหตุผลเดียวเลย คุณเป็นปลัด หน้าที่คุณอยู่ฝ่ายปกครอง คือดูแลความสงบสุขของชาวบ้านและภาพที่ไอ้เหล้าตั้งหลาอย่างเงี้ยแล้วกลับไปถามตำรวจนี่ต้องชมตำรวจนะจริงๆแล้วตำรวจดีนะพอเสร็จแล้วปุ๊บถามไปถามตำรวจวันไก่เกลี่ยว่าผมผิดคนเดียวเหรอ เอามึงไม่รู้ตัวเหรอมึงผิดอ่ะ คำถามผมไม่ได้ว่าคุณนะขวดเหล้ามาขนาดนั้นนะถ้าตำรวจเขาไม่เป่ารอไว้ก่อนนะตำรวจเขาก็ฉลาดนะไอ้ปลัดมันถึงมาบอกว่าผมผิดคนเดียวพอตำรวจเรียกเข้าห้องเท่านั้นนะอ๋อผมรับผิดทุกอย่างครับไอ้นี่เขาเรียกว่าจนต่อหลักฐานแล้ววันนั้นถามหน่อยดิไอ้ที่บอกว่าปวดหัวแล้วทำไมวันนี้ยืนสูบบุหรี่สำนึกมีไหม
มันกินลูกกุ้งลูกหอยลูกปลาชายฝั่งหมดประมงพื้นบ้านที่ทำหากินอยู่ชายฝั่งเนี่ยก็ได้รับผลกระทบ
ไอ้นี่นี่เหรอพี่นี่ป่ะ
ใช่ครับมันระบาด
ไอ้จิ๊บจิ๊บนี่นี่ปลาทั้งนั้นเหรอ
ปลาทั้งนั้นเลยครับที่ผ่านมากรมประมงก็ใช้กระพงปล่อยกระพงเนี่ยถ้าแก้ได้สิบกว่าปีคงหมดไปแล้ว
ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
มันทนมากนะ
ทนฮะอยู่ได้ทุกน้ำน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็มน้ำคุณภาพต่ำอยู่ได้หมดมาตอนนี้มันระบาดไปหลายจังหวัดแล้วอย่าง
ตอนนี้ประมาณกี่จังหวัด
ล่าสุดสิบหกจังหวัด
สิบหก
ปล่อยลูกปูไปตั้งเยอะแยะมากมาย
มันหายหมด
แต่ปูม้ามันไม่เพิ่มเลยนะในอ่าวคุ้งกระเบนก็ไม่มีในธรรมชาติชาวบ้านก็จับไม่ได้ก็ไปหาต้นตอปรากฏว่าบริเวณศาลาที่อ่าวคุ้งกระเบนเนี่ยครับตรงที่เราปล่อยลูกปูไปปลาหมอมีเป็นล้านตัว
คางดำ
คางดำ
คางดำเป็นล้านตัว
ครับรอกินอยู่
ผมไม่อยากเอ่ยว่าให้บริษัทไหนปล่อยมา
อ่าไม่ต้อง
ไม่พูดไม่พูดไม่พูดแต่ว่ามันได้รับผลกระทบและที่สำคัญที่สุดถ้าแหล่งน้ำธรรมชาติ เราต้องสกัด แต่หน่วยงานที่รับผิดชอบไม่สนใจมันก็เลยเป็นต้นตอกลายพันธุ์มาเป็นคางดำนี่ไง มันคงจะกินไปเยอะเปล่าแม่งเอาคางถูนู่นถูนี่คางมาเลยดำ
ดำหมดเลย
เออ
นี่ครับเนี่ย
โอ้โหตายแล้วผู้ชมดูนี่นั่นน่ะนี่คือคางดำทั้งนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับล้วนๆเลยครับ
ล้วนๆมี
อันนี้อันนี้ที่เราดูเนี่ยมันขนาดโตเต็มวัยยังฮะอันนี้
ยังยัง
นี่ยังไม่โตเต็มวัยเหรอ
ยังฮะถ้าเต็มวัยมันต้องใช้เวลาแต่ลูกมันแค่นี้ออกลูกแล้วตัวแค่นี้
ใช่
สองนิ้วนิ้วสองนิ้วออกลูกแล้ว
คืออย่ามองว่ามันเป็นปัญหาของชาวประมงมันเป็นปัญหาของประเทศที่ที่ผมมองนะมนุษย์อยู่ตรงไหนชิบหายที่นั่นไม่ต้องห่วงหรอก นักไล่ล่าที่ดีที่สุดคือคน
เออ
แค่นั้นแหละมัน ถามว่าแดกไหมแม่งแดกกันหมดละไม่มีอะไรจะแดกอะพม่ารามันเขมรตอนเนี้ยถ้าแม่งเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้านนะปลาสลิดปลานิลปลาช่อนแม่งไม่ได้เป็นหรอกไอหมอข้างดำแม่ง
คน
ได้เป็น
ประชากรเยอะกว่า
เพราะแม่งผลิตประชากรท่านต้องไขลานประมงจังหวัดแต่ละจังหวัดนิด ต้องไขนะครับเอาหางกระเบนฟาดแม่งเลย
ผมอยาก
บางทีมันไม่ขยับอ่ะ
ยุติธรรมจังหวัดคนนี้เขาเข้ามาเกี่ยวข้องได้ยังไงก่อน
เขามาดูแลเรื่องเงินเยียวยาของลูกสาวค่ะคุยกันทางไลน์จะมาดูแลคดีให้นะแล้วถามคุณแม่ว่าที่บ้านมีพระมีอะไรไหมเขาจะขอชมอะค่ะแล้วเขาบอกงั้นเดี๋ยวพี่จะลงพื้นที่นะเพื่อตรวจสอบเก็บสำนวนไปทำสำนวนนะคะพอถึงเขาบอกเขาขอชมพระทางแม่ก็เลยเอาให้เขาดู
อืม
แล้วเขาก็หยิบหยิบหยิบไว้อะค่ะเขาจะเอาไปตรวจสอบว่าเป็นพระจริงหรือพระปลอม
มันเกี่ยวอะไรกับคดีก่อนผมถามแค่นี้
ไม่ถ้าพอไม่ให้ชมเขาก็มีคำพูดหนึ่งคำออกมาค่ะพี่
ว่า
ใช้งานเขาอย่างเดียวพระเพื่อก็ไม่ให้
นั่นไงแล้วเขาเอาไปเลยเหรอ
เขาก็เอาใส่ห่อผ้าแล้วเขาเอาขึ้นรถไปค่ะ
กี่องค์
เหยียบสามร้อย
เหยียบสามร้อยองค์
เขาพาหนูไปไกลเกลี่ยผู้ต้องหาให้หนูว่าเรียกค่าเสียหายจากผู้ต้องหาเขาเรียกเท่าไหร่เรียกเลย
เออ
หนูก็เลยลองเรียกห้าแสนแล้วเขาบอกหนูว่าเรียกได้แค่สามแสนห้าแล้วอีกแสนห้าเขาต้องเอาไปให้ตำรวจเพื่อให้คดีหยุดเดินค่ะแล้วเขาเขามีการขอค่าน้ำมันรถหนูกลับค่ะ
ขออีก
ใช่
ขอเท่าไหร่
พันหนึ่ง
พันหนึ่ง
ลอตเตอรี่ชุดหนึ่งห้าใบห้าร้อยห้าสิบ
ให้เราซื้อให้เหรอ
ใช่ค่ะ
มันบ้าหรือเปล่า
เลขท้ายลงท้ายด้วยสามห้าทะเบียนรถเขาทางญาติผู้ต้องหาเขาบอกว่าเขามีสิทธิ์ทำให้หนูไม่เหลืออะไรเลยก็ได้อยู่ที่ว่าจะเขาจะทำหรือไม่ทำหลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นนะ
เช่น
มีตำรวจไปเรียกบอกว่าบ้านคุณมียาเสพติดค่ะ
พิรุธคือหนึ่งคุณรู้ก่อนว่าเขามียาได้ไงข้อนี้ที่หนึ่งข้อที่สองไอสถานที่เนี่ยตรงนั้นอ่ะมันมันมันไม่สอดคล้องกันเลยยามันอยู่ในถุงผ้ามันต้องเปียกอ่าแต่มันไม่เปียก
คืออ๋อมันไม่ได้ถูกฝังอยู่ด้วยนะ
ไม่ถูกฝังวาง
ตรงนั้นก๊อกน้ำรั่วค่ะหลังจากยาเสพติดก็มีเรื่องที่ดินนะคะที่สวนนะคะโดนร้องเรียนไปว่าหนูดูลักลอบขุดดินหนูขุดเตรียมปลูกทุเรียนค่ะพี่
เป็นที่ของคนอื่นถูกไหม
ที่หนูเองเลยค่ะ
อ้าวแล้วไงแล้วมันผิดตรงไหนวะพี่
ก็นั่นไง
หาว่ายัดยาน่ะตอนนี้ตำรวจก็มีข้อมูลหมดแล้วผมให้ข้อมูลไม่ได้เขามีข้อมูลในตัวคุณหมดแล้วสามีคุณมีคลิปไหมผมถามก่อนในรายการเนี่ยมีคลิปเปล่า
คุณเข้าข่ายหมิ่นประมาทเขาแล้วนะเพราะคุณไปยืนยันว่าเขากระทำเนี่ยทั้งที่เขาชี้ไม่ผิด
แล้วคนแถวนี้มีปัญหาอะไรน้องฮะไม่ได้มีแล้วคนแถวนี้มีปัญหาอะไรไม่ปัญหามากเหรออย่ากูคุยกับมึง
จำลุงเขาได้ทุกไรเดอร์กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรู้จักลุงหมดเพราะวีรกรรมวีรกรรมเขามีมาสองปีแล้วแล้วก็มีมาเรื่อยๆตลอดแต่ที่หนักสุดคือว่าไปทำร้ายร่างกายไรเดอร์จนไรเดอร์ทนไม่ไหวก็ยกพวกมาไล่ฟันเขาเมื่อสองปีที่แล้ว
เหตุการณ์วันนั้นก่อนเลยนะเกิดอะไรขึ้นในมุมลุงทำไมเราถึงโมโหขนาดนั้น
บันดาลโทสะเกิดอารมณ์
อืม
เพราะว่ามันเหมือนกับหยามเราไปอ่ะ
มันหยามยังไงเขาแค่มารับลูกค้าเองไง
ใช่แต่มันก็เหมือนกับว่า มันมันหยามอ่ะเพราะว่ามันอยู่ในรัศมีการหากินของเราแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าไกลอะไรนักหนา
อืม
มันก็เป็น ระบบกติกาของพวกวินมอเตอร์ไซค์ด้วยกัน
คืออย่างนี้ฮะตามกฎหมายเนี่ยรถที่มันผิดกฎหมายเนี่ยครับรับตรงไหนก็ไม่ได้ถือว่าผิดกฎหมายทั้งหมด นะครับรถที่มาให้บริการต้องเป็นป้ายเหลืองเท่านั้นคราวนี้ในกติกาของของกรมการขนส่งทางบกนะครับยังไม่มีการแก้ไขกฎหมายว่าผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยต้องห่างจากวินเท่าไหร่ปัจจุบันนี้เราใช้อยู่ที่ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ
ไรเดอร์บางคนเขาอาจจะไม่รู้ไง
ส่วนใหญ่ทางทางทางนี้เขาจะลงในเพจไปนะว่าจุดเสี่ยงของพี่วินในกรุงเทพ
เสี่ยง
ใช้คำว่าจุดเสี่ยงเลยเหรอ
ใช่ครับ
เสี่ยงอะไรเสี่ยงโดนกระทืบ
เสี่ยงที่จะมีปัญหาทะเลาะวิวาทกันมันมียี่สิบแปดจุด
อยากให้เข้าใจในส่วนตรงนี้ว่าไม่ใช่ว่า ไรเดอร์จะมามาแย่งอย่างนู้นอย่างนี้เพราะเราไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วที่จะไปแย่งคนในพื้นที่ของคุณเราไม่มีสิทธิ์ว่าเออเขาขับผ่านปุ๊บลูกค้าโบกมือเรียกเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เราจะไปรับ
ผมก็เห็นด้วยกับกับน้องเขานะครับเรื่องของการขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องแต่ต้นเหตุของเรื่องเราก็มาดูนะครับว่าบริษัทเนี่ยได้การรับรองจากจากกรมการขนส่งทางบกให้เปิดให้บริการด้านนี้แต่บริษัทยังเอารถผิดกฎหมายเนี่ยมาแข่งขันประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ
อ่าถ้าถ้ามองเรื่องนี้นะถ้าผมเป็นแบบคุยแบบบ้านๆเลยนะวินทุกวินมีป้ายขาวหมดพวกคุณยังไม่จัดการของพวกคุณเลยทำไมต้องมาจัดการกับองค์กรอื่นด้วย